ป่าย้อนย้อนพุ่นเด้อข่อยสิไปฝ่าวฝ่าวสามปีนั้นที่เก่าคืนเด้อ โอ้ยว่าจะยกธนูขึ้นเล็งใส่ฝูงนกเด้นอนกน้อยๆใหญ่ๆเอามาขัวใส่ง่ายเด้
ว่ากันเล่นยังนี่
โบ
โอ้
เป็นไพ่
ลงเล่นน้ำได้บ่
มาเด้อ
ไอ้มีหยังมาแม่ ฮะ สร้างมีมาเอามาให้หมด
เอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลิดอาจารย์
มีหยังมาเออ
เนี่ยไปเจ้า
สามีมามีหยังมาเด้อ
เอฟรีให้แต่ เอาเอาใส่ เอาเอาเย็บรีต้องให้จัดจวดจัดจ้าละอาจารย์อาจารย์แน่
พอลงก้อนจึงเอา
เออไม่ไม่ไม่อ่ะ
มีหยังมาลงนี่
ไป
โอ้ย
มีสั่งเอาสั่งมาเด้อมีหมากเอามามาเด้อ
ใส่ถุง
เอาค่อยเอา
มาเร็วเร็ว
เอาดำ
ใส่ไปดวง
หนึ่งหนึ่งเย็น
คู่
เป็นโบ
เอา
เอาได้ยังมาใส่
มามา
เออเออเออใช่ใช่ตรงนี้
มีหยังเอามา
ได้ยังมา
แตงเดี๋ยวดักเดินเบียดถุง
มันกักนึงหัวนะ
แตงเลยเอา
เออลงเลย
คู่
มีหยังลงไปหมดเลย
ลองอย่าดันอ้อนใส่จะ
ครู
ยุ่ง
คู่
ไอ้คิก
ให้เค้ก
เออเอาเบิร์ด
ครูคิกเหรอ
เออ
เดี๋ยวยังท่านเบิร์ด
คิก
เค้กเค้กเขากินมั้ย
ให้ให้จ้าเออ
ให้จ้า
เสียหมดบาทนี่เฮ็ดจังไดเนาะบัดเนี่ย
เออ
แพ้แล้วแพ้แล้วกลองอ่ะจริงตัวนึงเด้อ
แย่กับไม่หมด เออดิ้งดิ้ง
เนี่ยชอบชอบ
ดิ้งเนี่ย
เนี่ยชอบเนี่ยชอบ มูชอบเจ้ากลางไอ้จิ้งบอกกลางไอ้จิ้ง
อ้าวเสียต่อบัดเนี่ยหมด
เอาไว้ว่า
อ่า
แย่กล้อง
นี่เองชอบเจ้าของมือมีเกลียว
ไปไปเอาอ่านี่ยัง
เฟื่องเฟื่องเฟื่อง
เฟื่องเฟื่อง
นี่นี่นี่ชอบไปเลย
ไว้ไว้
บอกกลางไอ้จิ้งอ่ะ
เอามันแม่นเด้อเอาให้หมดเลย
แพ้แล้วแพ้แล้วมีหยัง
เดี๋ยวอย่าตั้ง
เออ
อย่าตั้งเจ้าเอาเจ้า
มาให้หมดเด้
เออ
นุ่งตั้งเจ้านุ่ง
อ
กินให้หมดกินให้หมด
บ่เอิดดอกเงินนี่หลายจน
ไปละ
มีแต่แบงค์พันเด้อค่ะมีแต่แบงค์พันเด้อ
พี่บงพูดเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวบง
โอ้มีอะไรอยู่
เอาปีสร้าง
เดี๋ยวเอาเจ้าอยู่เอาเจ้าเอาเจ้า
เอาปีสร้างเอาไว้เดี๋ยวเขานำเห็นแต่ขี่
เอาเจ้า เตะมาเด้เดี๋ยวไปดวงดูดิ
เออ เออไอ้เป็นแม่นเด้อ
ก็หมดแล้ววันนี้แหละ
เออหมดดวงนี่พูดออกไปไอ้เจ้าดาพูด
เอาน้ำสร้างเห็นแต่ใดแต่ขี่ไปเด้อคุณป้าเอ้ย
ว่าอาจารย์น้อยก้อนใหญ่หลาย
ตอนงอกไปขี่ซากไปใส่บ่เห็นเห็นแต่ขี้
มารอบแรกเขาเสียหมดแล
เอ้
วนี่ประเพณีนะบอก
อเดี๋ยวเขามาไหมเขามาไหม
เขามาตามหาช้าง
เดี๋ยวเขามาไหม
เออ
อ่ะพี่มาดูแล้วล่ะบุญละ
เอา เนี่ยเจ้าดัง
กันเจ้าเออรักกินตาย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาแล้วมาแล้ว
เขาแพ้แล้ว มันออกเอี้ยว
เกี่ยวไอ้สิเป็นไฮโลโอ้ไร
โบ๊ะ
แกโบกนะสิเป็นไฮโล เยาเยา
แล้วได้จำต้องพบ
เฮ้ยเฮ้ย เออปีบูดไป ของแท้เลยปีบูดเลย
เออโอ้เนี่ยอ่านกินเขาอย่างเดียวซะดิ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยไปเลย
ปังเออ เออ
การเฮ็ด
โอ้ย
เอาขยับ เล่นโบก
เล่นโบก
โอ้ยนับไปนับไปนับลงน้ำเนื้อ
เดี๋ยวหนาวมุมเซ็งที่สำราญ
เอ็มให้กระแซงนั่นด้วยนะ
เออ
แซงบอกคุณนะให้
เอาคอยเล็กขี้
ไอ้กิ๊กเอ๊ะหนาวว้าว
เอาเล่นยัง
เอาหยาง
เอาขี้สร้างไปเฮ็ดยัง
ไม่หมดแน่นละ
โอเคแล้วดีปีกระเป๋า
เอาหยาง ขี้คู่
เอาหยัง
เอาขี้เปิดเสา
เออเขา
เปิด
เราขี้
ขี้
เสียอีกแล้ว โอ้ย
ไปหาไปหามาแท่งไหมครับไปหามาแท่งไหม
เอามาหลายๆเด้อพ่อคู่เด้อ
เดี๋ยวเขามาส่งเอออาจารย์ยักษ์คนนี้อะไรจี
เอาคนเอากล้วยมาส่ง
มาให้เพื่อนเอากล้วยมาเล่นอีก
เออเดี๋ยวเจ้าเทิร์นสุดท้ายมาดิให้ชุดยาวเข้าใจ
ว่าเขาคือชนะตลอด
ไอ้บูลความกัก
ผมเป็นคนชัวแม่ผมชนะ
เอาสั้นด้วยเหรอครับสั้นด้วยเหรอครับ
ยังเขายังทันมาสันเฮ็ดยัง
โอ้รอรออีกรอบรออีกรอบ
เอาใจลูกปีบุญไอ้บุญไอ้บุญไอ้ละ
พวกมึงแต่
ไปงบป๊อป มาทำหรอกสารกัก
มาสุดท้ายละนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินก่อนเดี๋ยวเก็บเงินก่อนรอบหน้าแท่งมันโตแล้วแบบนี้
เออเราก็ลงมาเลยตามประเพณี
เอ๊ะก็แค่ละนี่แหละ
เขาแพ้เขาตลอด
เอาให้เฮาตลอด
เออ เอาเขาเอาขี่ซากไป ไอ้นี่เราเอาขี่ซากไปส่งเราเมื่อกี้
สร้างเขาไปแล้วสร้างอยู่ไหน
เห็นจะขี่
ไก่เนี่ย
จะแต่ได้กันหายจน จะตายจน กันหายจนกันพอไอ้ชื่อ
โอ้มหาโจร อะไรมหาโจรมาเนี่ย
สองเสือผู้ยิ่งใหญ่โจรแท้ มหาแท้โจรแท้
มหาแท้โจรแท้
เลยสรุปใคร
เดี๋ยวไปกูเน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมหาโจรยี่
โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อีกตัวนึงอีกตัวนึง
พอเมื่อเอ้ยเห็นสร้างเห็นมาคอยมาทางพี่บ่
บ่เห็นบ่เห็น
มาลงมาลงมาไปไปก่อนแล้ว เห็นยัง
บ่เห็นยัง
โอ้
ใส่สู
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
ขันบ่ตายก็เป็น
กินเขา กินเขาหลายเด็
ไงเอามาอีก ยังไม่ได้เปิดเอามาอีกเออเอามาเออเอามาให้ครบเออเอามาให้ครบ
ขันแม่นเค
ปาดมีหอดสาก
เปิด
คู่
เอามาอีก
หมดแล้ว
ไปแค่ขี้เก่งเอาเอาเปิดเอา เก็บ
ปิ้นดิล่ะ
ได้แก้เลยเนาะ
กินหมด กินหมดเลย
ว้ายปืนเฮีย
อะไรกี่หาจอมโจรน่ะ หาโจร หาโจร
อ้าวโจรตายเด้อว่าโจรน่ะ
ฮะ
คือการแสดงนะครับการแสดงไม่ใช่ของจริง
ได้แต่โจรเด้อมาบ่ได้เด้อ